สวัสดีนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้ว สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบห้า หน่วยต้นไม้ที่รักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในเนื้อหาในสัปดาห์นี้เราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าในต้นไม้หนึ่งต้นเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ครูอุ๋มจะพาเด็กๆไปรู้จักนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ส่วนประกอบของต้นไม้นะคะ มีอยู่เยอะแยะเลย จะประกอบไปด้วย สิ่งแรกคือ ดอก ดอกมีหน้าที่ใช้ในการสืบพันธุ์นะคะ ซึ่งภายในดอกนะคะจะประกอบไปด้วยเกสรตัวผู้ เกสรตัวเมีย กลีบเลี้ยง กลีบดอกนะคะ ซึ่งสัตว์จะเป็นตัวช่วยในการสืบพันธุ์เลยนะคะ ต่อมาส่วนที่สองก็คือใบ ใบจะมีลักษณะเป็นสีเขียว ซึ่งมีหน้าที่ในการสร้างอาหารและก็คายน้ำนะคะ ส่วนประกอบที่สามคือผล ผลเป็นส่วนที่เจริญมาจากดอกนะคะ มีหน้าที่ขยายพันธุ์ และยังสามารถใช้รับประทานได้อีกด้วย ส่วนประกอบต่อมาคือลำต้น ลำต้นเป็นส่วนของพืชที่อยู่ต่อจากรากนะคะ ซึ่งส่วนของลำต้นนี้จะอยู่บนดิน มีหน้าที่ชูก้าน ใบ ดอก และผลนะคะ เพื่อให้รับแสงแดด เป็นทางลำเลียงน้ำและแร่ธาตุจากดินนะคะ และส่วนประกอบสุดท้ายคือราก รากนะคะจะอยู่ใต้ดินนะคะ จะมีหน้าที่ในการยึดลำต้นให้ตั้งอยู่บนดิน ดูดแร่ธาตุในดินเพื่อไปลำเพื่อลำเลียงไปสู่ส่วนต่างๆของร่างกายอ๋อไปสู่ส่วนต่างๆของต้นไม้เพื่อให้ต้นไม้นั้นเจริญเติบโตนั่นเองเดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะว่าส่วนประกอบของต้นไม้มีอะไรบ้าง ส่วนแรกเลยคือ มีใบสีเขียวแบนๆเรียกว่าเรียกว่าอะไรคะ เรียกว่าใบ ส่วนประกอบที่สองคือดอก ส่วนประกอบที่สามใช้สามารถ สามารถใช้รับประทานได้ คือผล ส่วนที่สี่คือลำต้น ส่วนที่ห้าคือรากนะคะ ส่วนประกอบของต้นไม้ที่เด็กๆควรรู้จักก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ต่อไป ครูอุ่มจะพาเด็กๆไปรู้จักประเภทของต้นไม้นะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ประเภท เดี๋ยวเรามารู้รู้จักประเภทแรกกันเลย ประเภทไม้ดอกนะคะ ตัวอย่างเช่น ดอกทานตะวัน กล้วยไม้ คุณนายตื่นสาย กระบองเพชร และดอกทิวลิปค่ะ ประเภทที่สอง ได้แก่ ไม้ใบ ไม้ใบตัวอย่างเช่น ลิ้นมังกร ต้นเฟิร์น ต้นพลู และต้นมอนสเตอร่านะคะ ประเภทที่สามได้แก่ไม้ผลที่เด็กๆอาจจะเคยได้พบเห็นพบเจอบ่อยๆนะคะ ได้แก่แคนตาลูป กล้วย มะพร้าว และแอปเปิลนั่นเองนะคะ ต่อไป เรามารู้จักการปลูกต้นไม้นะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งคือเด็กๆจะต้องเตรียมดินนะคะ ก็คือพรวนดินนั่นเอง เพื่อให้ง่ายต่อการปลูกนะคะ ขั้นตอนที่สองให้เด็กๆนำต้นกล้าลงไป ในดินที่เราขุดหลุม เพื่อเตรียมจะปลูกนะคะ ขั้นตอนที่สามให้เด็กๆกลบดินนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายให้เด็กๆรดน้ำ ขั้นตอนการปลูกต้นไม้ก็จะมีทั้งหมดสี่ขั้นตอนได้แก่ เตรียมดิน นำต้นกล้าลงดิน กลบดิน และรดน้ำ นะคะ ต่อไป เรามารู้จักการเจริญเติบโตของต้นไม้นะคะ ว่ามีทั้งหมด กี่ ขั้นนะคะของการเจริญเติบโต ขั้นที่หนึ่งเลย เมื่อเราปลูกต้นไม้หรือปลูกผักนะคะ ก็จะมีเราใช้เป็นเมล็ดนะลูกนะ ขั้นที่สองก็คือเมื่อเราปลูกไป ได้ประมาณสัก สี่ถึงห้า วันนะคะ เมล็ดก็จะมี รากงอกออกมา สังเกตดูดีๆนะ และถัดไปอีก สองถึงสาม วันนะคะ ต้นไม้ต้นนั้นก็จะมีใบอ่อน ใบอ่อนออกมา หนึ่งถึงสอง ใบ และค่อยๆมีใบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนถึง ขั้นที่ห้านะคะ เด็กๆสังเกตนะใบก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี่ก็จะเป็นการเจริญเติบโตของต้นไม้นะคะ ก็จะเป็นลำดับลำดับไปนะคะ ต่อมาเรามาดูประโยชน์ของต้นไม้กันนะคะว่าต้นไม้เนี่ยสามารถใช้ทำอะไรได้บ้าง สิ่งแรกเลยคือใช้ทำบ้านหรือที่อยู่อาศัยของคน ที่อยู่อาศัยของสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือสัตว์ป่านะคะ ต่อมา ต้นไม้ใช้ทำเก้าอี้ โต๊ะ เตียง ตู้ ถังน้ำ เรือ ช้อนกับส้อม อ่า มีใครเคยเห็นช้อนกับส้อมที่ทำมาจากไม้ไหมเอ่ย และรั้วบ้านนั่นเอง นอกจากนี้ต้นไม้นะคะยังมีประโยชน์ช่วยให้โลกของเราสดใสช่วยลดภาวะโลกร้อนได้อีกด้วยนะคะ อ่า นี่ก็จะเป็นสัตว์ป่าที่อาศัยอยู่ในป่านะคะ เอ๊ะ แล้วถ้าเด็กเด็กๆคิดว่าถ้าเราตัดต้นไม้เยอะๆจะเกิดผลเสียอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกัน ก็จะทำให้อากาศร้อนขึ้น ดินแห้งแล้ง และสัตว์ไม่มีที่อยู่อาศัยนะคะ ฉะนั้นแล้วเราต้องช่วยกันดูแลต้นไม้ อ่า ครูอุ๋มก็มีวิธีการดูแลต้นไม้มาฝากเด็กๆด้วย เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะคะ ว่าทำอย่างไรบ้าง สิ่งแรกเลยคือพรวนดิน รดน้ำ และใส่ปุ๋ยนะคะ เพื่อให้ต้นไม้เจริญเติบโต สัปดาห์นี้นะคะ ครูอุ๋มก็มีกิจกรรมการทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ มาฝากเด็กๆด้วย ซึ่งครูอุ๋มก็ได้ให้เด็กๆนะคะ ไปเตรียมอะไรบ้างเอ่ย เรามาดูกัน เตรียมผักกาดขาว สีผสมอาหาร และแก้วน้ำนะคะ ที่ใช้ในการทดลองวิทยาศาสตร์ในครั้งนี้เดี๋ยวครูอุ๋มจะส่งวิดีโอเข้าไปให้เด็กๆดูนะคะ ว่าทำการทดลองยังไง เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปคู่กับการทดลองมาให้ครูอุ๋มดูด้วยนะ ว่าการทดลองของเด็กๆเป็นยังไงบ้าง สำหรับสัปดาห์นี้ครูอุ๋มก็มีเนื้อหาและกิจกรรมมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ